YouTube ใน Facebook และในเพจอะไรพวกนี้
อ๋อ
เพื่อที่ให้เห็น
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นจิตอาสาที่ตั้งใจจริงๆในแต่ละบ้าน
ค่ะ
อืมนี่
รู้สึกยังไงบ้างคะ
นี่ ยังไงเอ่ย
<chuckles>
อ๋อพี่ก็ เห็นเพื่อนเขาบอกมาเนาะ
ค่ะ
ว่า มีให้เอามา วัดได้อะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ที่จะเอาไปทำ จีวรอะไรอย่างนี้พี่ก็เลยว่าเออเราไม่ขายดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทำบุญดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่าเอาไปขายแล้วมันได้ไม่เยอะไม่ได้อะไรไง
ม
อย่างนี้ดีกว่า
ันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เป็นการทำบุญ
ใช่
แบบใหม่
อ่าฮะ
สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นไปด้วยในตัว
ใช่ ใช่
อยาก
ใช่
ฝากบอกอะไรเพื่อนๆในคลิปไหมคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชมอยู่
ไม่ให้พี่ตั้งตัวเลยนะ
<laughs>
<laughs> คือขอให้มาช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ